แฮตทริกอะแฮตทริกอะเออแฮตทริกอะ
นะ
เข้าไปอีกแฮตทริกแฮตทริกเยี่ย
โอ้โห
แฮตทริกแฮตทริก
สวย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 
Good afternoon
เสียงคุ้นๆเสียงคุ้นๆ
พี่ดาวสวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสบายดีไหมครับพี่
โอ้ย
นะพี่มาทำอะไร
พี่เน็ตเน็ต ping
ผมเลือกเบอร์ผมนะครับ ผมไปลองผอหมอเพื่อให้โรงพยาบาลดีขึ้น ฉีดยาแพงขึ้น แล้วก็ค่าน้ำเกลือก็แพงขึ้นนะครับ
อันนี้อันนี้อันนี้เบอร์อะไรนะครับ
ใช่ไหม
เบอร์สองครับ
อ๋อผมได้เลือกเบอร์หนึ่ง
จริง
อ้าว
หายใจอ่ะ
ทำไมเจ้าชู้จังอ่ะ
พี่เอาตรงๆเลย พี่เอาตรงๆเลย
เฮ้ยเขาจีบกันด้วย
พี่
เอามาแอบฟังดีกว่า
เจ้าชู้อะ
พี่
เออผู้ชายเจ้าชู้ไม่เท่หรอกนะเพื่อนดับ
เออจริง
พี่พี่ผู้ชายเจ้าชู้ทำไมถึงเจ้าชู้อ่ะ
พี่
ทำไมถึงเจ้าชู้อะไรพอรู้อะไรอ่ะ
ตัวเล็ก
พี่
น้องน้องเจ้าอะไรอ่ะเมื่อกี้
เขาเรียกใครวะน่ะ
อ๋อดูว่าจะมีแบบเท่
พี่เรียกพี่อ่ะ
อันนี้เขาโชว์จีบสาวเหรอ
ชื่ออะไร
ชื่อเอวา
เพื่อนผมไม่ได้เจ้าชู้ครับเพื่อนผมเนื้อคู่เยอะเฉย
ๆเอาดี
เป็นแฟนไหม
อ้ายหวานเจี๊ยบ
พี่ ผมปั่นหูแป๊บนึง
ซะเลยอย่างนี้
อะไรอะพี่
เขาอาจจะไม่ค่อยได้ยินเขาขอปั่นหูก่อน
อ๋ออ๋อแบบหูตึงอะไรอย่างงี้
ใช่ เดี๋ยวผมช่วยปั่นเอาไหม ผมเป็นหมอ
เออ
พี่พี่พี่ก็ให้เจ๊ผมช่วยปั่นดิพี่
เออ
พี่ผมเปิดไมค์ auto
จริงครับได้นอนตักด้วย ได้นอนตักด้วยนะ นอนตักให้พี่สาวปั่นหูให้อ่ะ
ได้หนุนตักด้วยนะจริงๆอ่ะ
ใช่หนุนตักอ่ะ
โอ้ยเจ็บ
แบบจักรจี้หู
ได้พาไปสวนแล้วก็นอนแบบปูผ้าแล้วก็นอนตักกันอ่ะ
คิดอะไร
แบบ
ใช่ครับ
พี่
พาไปพวกคาเฟ่อ่ะเย้
ผมโคตรจะ
เย่ใช่ใช่ใช่แล้วกินกาแฟกินขนมเค้กอะเย่
เมาอ่ะ
ไปเมาอะไรมาครับเนี่ย
โอ้ยอะไรอยู่ในหูไม่รู้
เอ้า
อ้าวดูน่าจะมีปัญหาเลย
ช่วยดูให้เพื่อนผมหน่อยครับช่วยดูหวยเพื่อนผมหน่อยครับดูหวยเพื่อนผมหน่อยครับคุณผู้หญิงช่วยช่วยเหลือเขาหน่อยครับช่วยเหลือเขาหน่อย
ไอ้เขาจีบกันด้วยอะดูดิ
ช่วยเหลือให้หน่อยครับ คนเมืองเดียวกันน่ะ
ใช่ไหมใช่ไหม
ช่วยหน่อยได้ไหมช่วยหน่อยได้ไหม
พี่พี่พี่แบบว่าเอียงหัวแล้วก็กระโดดกระโดดอ่ะ
พี่อะไรอยู่ในหูไม่รู้เนี่ย ตัวอะไรไม่รู้
เฮ้ยเราจะโดนฟ้องไหมอ่ะ เราอู้กันนานแล้วโรงพยาบาลไม่มีหมอด้วย
ใช่เหรอ
เจ็บเจ็บไหม
ใช่
หยิบปากกา
ผมว่าเราน่าจะต้องกลับ
เขียนจดหมายไปหา พี่ I love you เป็นแฟนกัน
เออ
เออน้องไม่มีเคสว่า เอ้ยมันมีเคสว่างอยู่อะ
ขอทุกคนเป็นแฟน
อาจจะรับเคสไม่พอ ไปโรงพยาบาลเถอะเดี๋ยวเราโดนเดี๋ยวเรา
ขอมาตั้งหลายคนแล้วไม่มีใครเป็นเลย
เคสนะ
โหขอหลายคนด้วย
เออ
พี่เพื่อนผมไปไหนแล้วอ่ะ
ไปก่อนนะ
กูก็นั่งอยู่นี่เนี่ยไอ้สัตว์
ผมไปก่อนนะครับอ้าว
อ้าวแอบทำไมอ่ะ
เอาก็ดูนายคุยกับเนื้อคู่นายไงเพื่อน
เย้คือนายตึงอ่ะ
คนคนข้างหลังใส่หมวกใช่คนที่เคยมาจีบมีปะ
อ้าว
มีคนคุ้นปะ
เฮ้ยหมวกหมวกไม่กันทุกคนเลย
เออแล้วใส่หมวกกันทุกคนเลยนะจริงๆอ่ะ
ชิบหายละ
เหมือนชื่ออันนั้นอะชื่ออะไรวะชชื่อจึงปังอะไรสักอย่างอะ
กระโดด จึงปังมากนะ
เออชื่อนี้แหละชื่อนี้แหละ
เย้ยแล้วดังได้ไงคนเนี้ย
คุณจำคนที่ชื่อเอวาไม่ได้เลยเหรอครับ
จึงปังมากนะ
จำได้ครับใครอะคุณถามใครอะ
เขามาคือเขามา
เออพี่เขาถามใครอะ
ถามผมผมก็บอกว่าจำได้หมดแล้วครับเอาจริงๆอะ
ใช่ไหม
คือพี่พี่
เขา
คือผมแรปโหดอะเอาตรงๆอะ
ถาม เอาดี
ชื่อจังดุ่งไม่ใช่เหรอมี
จังดุงกังเจียอะ
เฮ้ย
มันจะมีจังดุงกังเจียกับจึงปังมากนะสองคน
ถึงปังมากนะ
ปึงปึงปังปังหรือเปล่าพี่
เออ
พี่พี่มีมีมีคำโซ้ยไหม
ดาวเขาคุยกับมึงแล้วเหรอ
ดึงหืยรู้จักดึงหืยไหมดึงหืยอะ
ดาวเขาคุยกับมึงแล้วเหรอเพื่อน
ชื่อแปลก
ดึงหืยกือ ดึงหืยกือ ดึงหืยเกี้ย
เขาคุยกันนานแล้วเพื่อน
ดึงหืยเกี้ย
เราไป
go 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 go
หาคุยกับสมาชิกท่านอื่นดีกว่า
คือประเทศนี้คือคุยกับใครเขาก็ตอบเนาะเอาดีๆแล้วอะ
ข้างล่างอะข้างล่าง
พูดตามตรงอะ
ดูดิ
ไอ้เหี้ย
ดูดิ
จริงอะแม่งคุยกับใครแม่งก็ตอบแล้วเนาะ
เออดูดิบึ้มบั่มอ่ะเพื่อนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยดับล็อกออน สิบเอ็ดนาฬิกาวาเลนไทน์ เออมึงไปเก้าทำไมอ่ะ
น่ารักจังเลย มีแฟนหรือยัง ผมอะใจเจ็บ จอดทำไมล่ะ
เอ้ามีแฟนแล้วเหรอ
ลุกดิ ขึ้นดิ
มีแฟนแล้วเหรอครับ เพื่อนผมฟังถาม
รถ รถ กูทิ้งรถ
โอ้โห สุดยอดพระเจ้า
โอ้ย คอมแหลก แจ็คคอมแหลกตรงเนี้ย แจ็ค
เป็นไรอ่ะไม่แหลกอ่ะ
ไม่ไหว คอมแหลกเล่นคอมเดิมอยู่ แจ็ค
เย้
คอมอ้อ
สวัสดีครับ
เอื้อเอื้อคอมไม่ไหว แจ็คเกี่ยวเวอร์
เอามึงอะตัวเวอร์เลยสัตว์
เยี่ยเธอบอกแก้มบนว่าผมไป
คือติดเพลงนี้เหรอเพื่อน
เวลาที่อากาศหนาว กี่วันแล้วหนอเพลงอะไรวะเพื่อน ว่าแต่
เอางี้เดี๋ยวกูพามึงเป็นไอ้นี่เพื่อนรุ่นใหญ่
เพื่อนคนชื่อสาธุอะร้องเพลงโคตรเพราะพูดจริงไม่ได้โกหก
อยู่ไหนอยู่ไหนเขาอยู่ไหนอะ
เพชรหมอ
ผมอยากไปดูแคมป์อะผมซื้อแคมป์มาผมไว้ตั้งแคมป์เลยเพื่อน
เพื่อนเพื่อนผมน่ะ
อะไรนะ
รู้จักปะมินน่ะ ไม่ตอบอ่ะ
ทำไม
ผมจะ
จะอะไร
ขอตังค์หน่อยสักห้าพัน
ไม่มึงเอางี้เอางี้มึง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 แบบมึงจีบสาวกูคนหนึ่งได้ปะเดี๋ยวกูให้ตังค์อ่ะ
ผมมีตังค์เยอะแล้วผมอยากได้ตังค์จากเพื่อนผมชื่อว่าสมิน
เอ้า มันก็ให้มึงแล้วไม่เหรอ
ยังไม่ให้
เอาอีกเหรอ
เอาอีก เอาเยอะ
เอาไปทำอะไร เอาไปทำอะไรเยอะแยะเพื่อน อ่ะ
ไปนะ
เอาไปทำอะไรเยอะแยะ
เมาอ่ะ เมาอ่ะ เอาเมาอ่ะ เมาอ่ะพี่ ผมต้องการเมาอ่ะพี่
เฮ้ย